จากอดีต ชุมชนดินแดงเดิมทีเป็นสถานที่ทิ้งขยะของกรุงเทพมหานคร โดยมีประชาชนสร้างที่อยู่อาศัยในบริเวณนี้บางส่วน ในลักษณะเป็นเรือนแถวชั้นเดียวแบบไม้ และต่อมาในปี 2506 กรมประชาสงเคราะห์ได้ดำเนินการก่อสร้างแฟลตดินแดงขึ้น เพื่อให้ผู้มีรายได้น้อยได้เช่าอาศัย จากนั้นในปี 2516 กรมประชาสงเคราะห์ได้โอนแฟลตดินแดงให้การเคหะแห่งชาติเป็นผู้ดูแล และการเคหะได้สร้างอาคารพักอาศัยเพิ่มเติมอีก จนกลายเป็นเคหะชุมชนดินแดงในปัจจุบัน กว่า 50 ปีที่แฟลตดินแดงได้มอบความสุข ความอบอุ่น ให้ครอบครัวเล็กๆ หลายร้อย หลายพันครอบครัว ให้ได้มีที่พักอาศัย มีสังคม มีเรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นต่อสู้อย่างสดชื่นในเช้าของวันใหม่ กาลเวลาได้กัดกร่อนความแข็งแกร่งของอาคารที่ถูกใช้งานมาอย่างยาวนาน จนยากที่จะยืนหยัดรับใช้ชาวชุมชนได้อีกต่อไป โดยสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียหรือ AIT ได้ตรวจสอบสภาพความแข็งแรงของอาคารกลับพบว่า60%ของอาคารทั้งหมดในปัจจุบัน มีสภาพเก่าทรุดโทรม และชำรุดเสียหายค่อนข้างมาก เป็นรอยแตกร้าวที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงแข็งแรงของโครงสร้างโดยตรง หากมีการซ่อมแซมอาคาร ความเสียหายจะยังไม่หมดไป จึงเห็นสมควรให้มีการปรับปรุง ระยะเวลาเกือบ1 เดือน ทีมสำรวจทั้ง 6 ชุด ได้เข้าไปทำความเข้าใจในการจัดทำโครงการให้รายละเอียด พร้อมรับฟังปัญหาและความต้องการต่างๆ เพื่อให้ชาวชุมชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการตามเจตนารมณ์ของรัฐบาล จนถึงปัจจุบัน ผู้อยู่อาศัยมีความเข้าใจในการจัดทำโครงการ และพร้อมให้การสนับสนุน โดยส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการทำโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง ซึ่งการลงพื้นที่ปฏิบัติการของทีมสำรวจทั้ง 6 ชุด ได้สร้างความผูกพันเป็นกันเอง เสมือนเป็นคนในครอบครัวดินแดงเดียวกัน และยังสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ปฏิบัติการสำรวจ และผู้พักอาศัยเป็นอย่างมาก โดยการเคหะแห่งชาติในฐานะเจ้าของอาคาร จึงมีแนวคิดที่จะจัดสร้างที่อยู่อาศัยใหม่ ให้มีความมั่นคงปลอดภัยยิ่งขึ้น
จนมาณบัดเนี้ยก็เห็นสภาพที่อยู่มาประมาณ 30 ปีเนี่ยก็เสื่อมโทรมลงไปมาก แล้วก็ ตั้งแต่มาอยู่นี่ก็รู้สึกว่ามีคนมาวิจัยเรื่องปูนเรื่องอะไรมาเป็นระยะระยะก็เป็นสภาพไปแต่คิดว่าณตอนนี้มันสมควรแก่เวลาแล้วที่เราจะได้ทำการสร้างใหม่
อันนี้เราไม่รู้ว่าใช่ไหมคะเราบอกไม่ได้ว่าวันใดเนี่ยที่จะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะแต่ว่าเขามีขีดอยู่แล้วว่า50ปีก็สมควรใช่ไหมคะแล้ว พี่ฟังมาที่อยู่ที่จะให้ใหม่พี่ก็ได้รับที่ว่าพอใจหนึ่งใกล้ถนนใหญ่ใช่ไหมคะไม่ได้แล้วก็ในใกล้โรงพยาบาลใกล้อะไรทุกอย่างใช่ไหมความสะดวกเนี่ยใกล้วัดใกล้อะไรที่เพราะว่าแม่พี่เขาเข้าวัดความสะดวกความใช้ชีวิตของพี่พี่ชอบมาก
อยู่มา30 ปีแล้วค่ะ ภาพก็ทรุดโทรมค่ะ พื้นก็ไม่ค่อยดีค่ะ พื้นข้างล่างอะ แตกร้าวค่ะ ดีใจค่ะ ได้อยู่ที่ใหม่ แล้วมันสะดวกกว่ากันค่ะ
โดยได้กำหนดรูปแบบการพัฒนาโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงและแผนการรื้อย้ายออกเป็น3กลุ่ม คือกลุ่มที่ 1 การพัฒนารองรับผู้อยู่อาศัยเดิม โดยระยะที่ 1 จะทำการก่อสร้างอาคารแปลง G บริเวณหัวมุมถนนวิภาวดีรังสิตตัดกับถนนดินแดง ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานเคหะชุมชนดินแดง ไม่กระทบกับผู้อยู่อาศัยเดิมในไตรมาสที่ 4 ปี 2559 จำนวน 334 หน่วย ความสูง 28 ชั้น 1 อาคาร พร้อมที่จอดรถและส่วนบริการชุมชน เมื่อสร้างเสร็จจะย้ายผู้อยู่อาศัยเดิมจากแปลง A 3 อาคาร แปลง D 2 อาคาร เข้าพักอาศัยในอาคารใหม่แปลง G และทำการรื้ออาคารเดิม ระยะที่ 2 ก่อสร้างอาคารใหม่ในแปลง A บริเวณบึงมักกะสันจำนวน 635 หน่วย ความสูง 32 ชั้น 1 อาคาร และแปลง D1 จำนวน 612 หน่วย ความสูงประมาณ 32 ชั้นอีก 1 อาคาร เมื่อสร้างเสร็จจะย้ายผู้อยู่อาศัยเดิมในแปลง A และแปลง D ที่เหลือทั้งหมด รวมทั้งแปลง C บางส่วน และรื้อถอนอาคารเดิม ระยะที่ 3 ก่อสร้างอาคารใหม่ในแปลง A อีก 3 อาคารจำนวน 1,905 หน่วย แปลง D1 อีก 1 อาคารจำนวน 612 หน่วย และแปลง C บริเวณถนนประชาสงเคราะห์จำนวน 816 หน่วย ความสูง 32 ชั้น 1 อาคาร เมื่อสร้างเสร็จจะย้ายผู้อยู่อาศัยเดิมในแปลง C ที่เหลือ แปลง B แปลง E ทั้งหมด และรื้อถอนอาคารเดิม ระยะที่ 4 ก่อสร้างอาคารใหม่ในแปลง C อีก 3 อาคารจำนวน 1,632 หน่วย เมื่อสร้างเสร็จจะย้ายผู้อยู่อาศัยเดิมในแปลง F1 และ F2 เข้าอยู่อาคารใหม่ในแปลง C โดยแผนการรื้อย้ายผู้อยู่อาศัยเดิมทั้งสิ้นใช้เวลาประมาณ 8 ปี กลุ่มที่ 2 การพัฒนารองรับผู้อยู่อาศัยใหม่ หลังจากการพัฒนาพื้นที่รองรับผู้อยู่อาศัยเดิม จะได้พื้นที่ว่างประมาณ 110 ไร่ โดยพื้นที่ประมาณ 89 ไร่ ในแปลง B แปลง D และแปลง E จะพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยเพื่อรองรับผู้อยู่อาศัยใหม่ และสวนสาธารณะของชุมชน 21 ไร่ ในแปลง F1 และ F2 ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง และกลุ่มที่ 3 การปรับปรุงอาคารเดิมเพื่อรองรับผู้อยู่อาศัยเดิมที่ไม่ต้องการย้ายเข้าอยู่อาคารใหม่ และภายหลังจากการพัฒนาโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงเสร็จสิ้นแล้ว จะสามารถพัฒนาที่อยู่อาศัยใหม่ได้ทั้งหมด 20,292 หน่วย แยกเป็นที่อยู่อาศัยรองรับผู้อยู่อาศัยเดิมประมาณ 6,546 หน่วย และรองรับผู้อยู่อาศัยใหม่ ได้แก่ข้าราชการในพื้นที่ดินแดง และหน่วยงานอื่น ๆ หรือผู้เดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัย รวมถึงบุคคลทั่วไปประมาณ 13,746 หน่วย ทั้งนี้คาดว่าโครงการฟื้นฟูชุมชนเมืองดินแดง จะเริ่มก่อสร้างภายในปี 2559 โดยห้องพักอาศัยมีขนาดพื้นที่ใช้สอยประมาณ 33 ตารางเมตร หน้ากว้าง 5 เมตร โดยมีการจัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัวมากขึ้น ซึ่งพอเหมาะกับการใช้ชีวิตของครอบครัวยุคใหม่ โดยได้รับการออกแบบจากผู้เชี่ยวชาญให้เหมาะสมเพื่อให้สอดคล้องกับการใช้ชีวิต
เร็วที่สุดนี่ผมว่าไม่เกินตุลาก็สามารถสร้างได้นะครับ อันนี้เป็นแปลงแรกที่จะดำเนินการในแปลง G แปลง G จะทำให้คนที่อยู่ในตึกอาคารที่ 19 21 เนี่ยขึ้นไปอยู่ได้นะครับ ประมาณ 300 กว่าหน่วยนะครับ ยืนยันว่าเป็นลูกค้าเก่านะดั้งเดิม 50 ปีเราพยายามที่จะยันราคา เช่าไว้เดิมๆนะครับ อันนี้ก็ทางรับไปที่บริหารจัดการเอาสื่อ มาโปะให้นะครับ เช่าเหมือนเดิมเลยแต่ว่า มีค่าบริหารส่วนกลางซึ่งไม่แพงนะครับ เพราะว่าเราเป็นตึกสมัยใหม่ แล้วก็ ผมว่า วันนี้เราต้องไปอย่างนั้นนะครับแค่ในการใช้ดีกว่านะครับ หน้ากว้างกว่า แล้วก็ เรื่องของ ด้านหลังไม่ทึบแล้วก็มีความสว่างนะครับ ระบบการซ่อมบำรุงทำได้ง่ายกว่า ตึกสมัยใหม่ในเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับ สองเรื่องเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยนะครับ สามก็ระบบ เรื่องดูแลสิ่งแวดล้อม รวมตัวผู้พิการ ผู้สูงอายุ นะครับ แล้วก็เด็กนะครับก็จะมีครบนะครับครบถ้วน
โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง ถือเป็นโครงการที่มีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจและสังคม ทำให้ชาวชุมชนมีความปลอดภัย สร้างทัศนียภาพในเมืองให้น่าอยู่ ช่วยลดปัญหาอาชญากรรม อันจะนำมาซึ่งการมีคุณภาพชีวิตในรูปแบบของสังคมเมือง ที่มีองค์ประกอบสมบูรณ์ครบถ้วน ตามแนวคิดที่ว่า โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง เพื่อคนดินแดง